ไม่เคยรู้ก็ต้องรู้เอาไว้ เนื่องจากตอนนี้ดอกเบี้ยดีสุดเท่าไหร่ สองจุดเก้าเก้า เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ สองจุดเก้าเก้า แต่ว่าจะดีกว่าไหม ถ้าผมทำดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า เป็นดอกเบี้ยพิเศษให้ แล้วผมคัดสรรรถสามคันนี้มาให้ท่านผู้ชมดู แล้วผมทำดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้า ให้ จะดีกว่าไหมครับ และเป็นตลอดอายุสัญญา สี่ ปี จัดมา มาดู Isuzu D-Max นะ ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่งจุดเก้า นะครับเรื่องของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แล้วเป็นตัว L เลขไมล์อยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับ ซึ่งคันนี้ราคาจริงๆอ่ะมันอยู่ ห้าแสน นิดๆนะครับ แต่ว่าโปรโมชั่นบอกแล้ววันนี้มาเต็มอ่ะไม่ว่าจะเป็นราคาหรือดอกเบี้ยผมมาเต็มให้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอาคันนี้ไปนะ ราคานี้จบเลยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุด สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร โอเคป่ะ แล้วดูสภาพ มาดู มาดูสภาพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า เห็นไหม อ้าว ดูเลยนะครับ สภาพสี สภาพอุปกรณ์ต่างๆ สภาพไฟ เป็นไง แล้วมาดูพวกแม็กยาง นี่ เป็นไงครับ โชคดีมากได้ของเดิมมา ตัวนี้สวยมากนะครับ เป็นตัว Highlander อย่าลืมนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน โอเค ค่อยๆดูกันชัดๆนะครับ แต่ละคันนะ และคันนี้เป็นกระบะออโต้ที่ชอบมากนะครับ เพราะว่ามันขับสบาย ขับง่าย แล้วก็คือเรื่องของการเดินทางเงี้ยผมว่า the best เลยอะนี่ครับ กุญแจเป็นประมาณนี้ กุญแจยังสวยอยู่เลยตัวเลย กุญแจยังสวยอยู่ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทางร้านเป็นรถผู้ครอบครองรายเดียว ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ โฉมปี สองพันสิบเก้า เลยนะ โฉมนี้ก็เป็นโฉมที่มันคือมีความบึกและถึกๆแล้วอะนะครับ ตัวนี้นะ เรื่องของโฉมหน้านะครับ แล้วก็คันนี้ maintenance ถูก ถ้าซื้อไปนะครับ น่าจะตอบโจทย์เรื่องการขับขี่นะ คือมันเป็นออโต้ขับขี่แล้วแหละ แล้วก็เรื่องของอะไหล่พวกนี้มันถูกนะครับ แล้วก็หาซื้อได้ง่าย ศูนย์บริการเยอะ ดูครับ ตัวนี้จัดทรงโลแม็กให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้เป็น ที อี สามเจ็ด นะสี่ประตูด้วยนะครับ เหมาะสำหรับกลุ่มประเภทแบบคนที่มีครอบครัวนั่งในเนี่ยประมาณ ห้าหก ท่านน่ะโอเคหกท่านอาจจะเยอะเกินไปแต่ห้าท่านโอเคผมว่าพอดีพอดีตัวนี้ตอบโจทย์ หรือเอ้าผมลืมบอกราคา ผมลืมบอกราคาตัวนี้หน้าร้านอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน แต่ว่ามากับผมอีกแล้วนะมากับผมอีกแล้ว ผมจัดไป สี่สี่เก้า ครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ เอาราคานี้ไปสุดพิเศษแล้วก็ได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ผ่อนตลอดอายุสัญญา สี่ ปี ชัดเจนไหมครับ ชัดเจนไหมครับ หากใครที่สนใจดอกเบี้ยถูกๆนะครับแคปหน้าจอนะต่อมาอันนี้คือรถปี สองพันสิบหก ปีโฉม สองพันสิบหก เป็นรีโวเหมือนกัน สี่ ประตูเหมือนกัน แล้วก็จัดทรงตรงแม็กเหมือนกันนะ ตัวนี้โชคดีหน่อยได้สีเดิมนะครับ สีเดิมเพราะมาดูนี่เราไม่ได้เก็บสีให้นะครับ เห็นไหมอยากให้มีความแบบเป็นสีเดิมเอกลักษณ์นิดนึงนะ ตัวนี้พูดตรงๆขายจริงๆนะครับ แต่รถทุกคันรับประกันโครงสร้างทุกคันนะครับอะไหล่หาง่ายครับ แล้วก็ศูนย์บริการเยอะอ่ามาดูแม็กที่เราแถมให้มามามาจัดให้แล้ว ไม่ต้องไปแต่งแล้ว นะครับ ไม่ต้องไปแต่งแล้วนะ ดูได้ดูไว้ ห้า ก้านครับผมแม็กเวลห้าก้านอ่ะมาดูครับ ฟังเรื่องของราคากันนิดนึง ราคาคันนี้ก็อยู่ที่ สาม แสนแปดหมื่นเก้าพัน ราคาหน้าร้านนะ อยากฟังราคาโปรว่า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นไงครับ ดอกเบี้ยก็ถูก ราคาก็ถูก แต่ว่าราคานี้เป็นราคาพิเศษนะครับ จริงๆไม่ได้ลดพร่ำเพรื่อ เพราะว่าทางร้านนะครับ รับประกันโครงสร้างทุกคัน รับประกันไมล์แท้ทุกคัน บวกกับรับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุด สิบ ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ ที่ผมมานำเสนอเนี่ยได้ทุกคันเลย เป็นยังไงบ้าง หากใครสนใจคันไหนนะครับ อย่าลืมแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาในคอมเมนต์ได้นะครับ สอบถามราคาเพิ่มเติมได้อีก สอบถามยอดผ่อนเพิ่มเติมได้อีก สอบถามรายละเอียดเรื่องของตัวเอกสารการออกได้อีกนะครับ อ้าว แล้วก็ผมจะบอกเงื่อนไขให้นะครับ นิดนึงนะ ติดนิดเดียวนะครับ เงื่อนไขนี้ต้องมีประวัติการผ่อนดีผ่อนตรงเกินระยะเวลา หนึ่ง ปีเป็นต้นไปถึงจะได้สิทธิพิเศษตัวนี้ขึ้นมา โอเคไหมครับ ผมขอแค่เงื่อนไขท่านผู้ชมครับ ใครที่อยากได้เงื่อนไขตัวนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วเชื่อได้ว่าถ้าทุกคนทุกคนเนี่ยที่ดูอยู่นะครับ น่าจะมีประวัติการผ่อนที่มันดีเกิน หนึ่ง ปีเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบัตรผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ หากมีตัวนี้คุณออกรถตัวนี้ในราคาที่ผมบอกเลย แล้วก็ดอกเบี้ยที่ผมบอก หนึ่งจุดเก้าเก้า ครับ หวังว่าวันนี้คงเป็นวันดี สวัสดีครับ